ไม่คิดว่าตลาดนัดคริสต์มาสที่นี่จะอบอุ่นขนาดนี้เลยอะทุกคน บ้านและสวนชี้เป้าตลาดนัดคริสต์มาส outdoor ใจกลางกรุง Onederous Christmas Market ที่ One Bangkok Boulevard ค่ะ บอกก่อนว่าปกติตรงนี้เขาเป็นพื้นที่สีเขียวกลางตึกที่ feel ดีเลย แล้วพอมี market ในช่วงพิเศษนะ โซนนี้ก็เลยมีบรรยากาศแบบ festive ลับๆ ใจกลางเมือง แบบที่เราไม่คิดว่าจะได้มาเจออะแล้วแต่ละร้านก็ขน item มาป้ายยากันสุดๆ นี่แหละค่ะของขวัญคริสต์มาสที่เราต้องมี ทั้งงานคราฟต์คัดสรรที่เต็มไปด้วย story เครื่องดื่มสดชื่นขนมกรุบกริบของขวัญของแต่งบ้านดีไซน์น่ารักที่ใช้งานได้จริง จะหาของขวัญให้คนที่เรารักก็ได้ หรือจะหาให้ตัวเองก็เลิศ แล้วร้านค้าที่นี่ก็จะสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ พูดแบบนี้ก็อยากไปอีกรอบเลยละค่ะ เรื่องการเดินทางก็มาง่ายมากๆ รถไฟฟ้าสถานีลุมพินี ทางออก B1 ขึ้นบันไดเลื่อนแล้วก็ตรงมาที่ต้นคริสต์มาสเลย กระซิบนะว่าตอนกลางคืนตรงนี้คือไฟสวย feel ดีมาก ถ้าใครพกตากล้องมาด้วยก็คือถูกต้องสุดๆ มาตามหาของขวัญที่ถูกใจในบรรยากาศดีๆ ที่ Onederous Christmas Market ที่ One Bangkok Boulevard ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ มากันค่ะทุกคน